สวัสดีครับ เพื่อนๆน้องๆนะครับท่านไหนนะครับสนใจที่จะเรียนนะครับ ประกอบนะครับคอมพิวเตอร์หรือว่า ชุดน้ำเปิดนะครับ ผมเปิดสอนนะครับ ระบบน้ำเปิดนะครับเปิดสอนทำนะครับ ประกอบคอมนะครับ PC นะครับ แกะล้างความสะอาดทำความสะอาดโน้ตบุ๊กนะครับ รับสอนนะครับ มาได้เลยที่ร้านนะครับรับสอนคอร์สต่างๆนะครับ อุปกรณ์มีพร้อมนะครับ การถอดแกะทำความสะอาดโน้ตบุ๊กนะครับ ไม่ได้สอน เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับ ไม่ได้สอนซ่อมนะครับสอนแกะทำความสะอาดนะครับลงโปรแกรมเพิ่มอัปเกรดนะครับอุปกรณ์นะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมือไม่ต้องใช้ความสามารถ อย่างอื่นนะครับ ผมก็มาดูในเรื่องของนะครับ อุปกรณ์นะครับ ความปลอดภัยนะครับเวลาเราแกะเราต้องดูยังไง นะครับไม่ให้อุปกรณ์เสียหายนะครับ สำคัญมากนะครับอันนี้รับสอนนะครับลงโปรแกรมนะครับ ดูแลเบื้องต้นนะครับ ไม่ลงรายละเอียดลึกนะครับเด็กก็ เรียนได้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับไม่ต้องมาวัดค่า นะครับไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรนะครับตรงนี้ อันนี้คือนะครับแกะนะครับ ล้างทำความสะอาดเหมือนกับ PC นะครับอันนี้รับสอนนะครับ ก็คอร์ส 1,500 บาท 1,500 บาทนะครับผม 1,500 บาท 3 ชั่วโมงนะครับ 3 ชั่วโมงนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ 3 ชั่วโมงนะครับประกอบนะครับ ถ้าใครอยากจะเรียนนะครับ 1,500 บาท 3 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ ประกอบระบบน้ำเปิดนะครับ ก็สอนตั้งแต่นะครับ การใช้นะครับเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ต่างๆนะครับ ไม่ต้องเอาอุปกรณ์อะไรมานะครับผมนะครับ หรือว่าท่านอยากเอาของท่านมาเพื่อที่จะ ประกอบเองนะครับ อันนั้นแนะนำให้ หลังจากการเรียนก่อนนะครับเราก็ค่อยซื้ออุปกรณ์มาเพื่อที่จะทำตรงนั้นเองนะครับส่วนตรงนี้ผมก็จะสอนนะครับในเรื่องนะครับการ ประกอบนะครับการดัดท่อนะครับ คอร์ส4 ชั่วโมงนะครับ4 ชั่วโมง นะครับ 3,000 บาทนะครับมาได้เลยนะครับ4 ชั่วโมงนะครับ อุปกรณ์ที่ผมนะครับไม่จำเป็นนะอันนี้ที่อาจจะดูแพงกว่าเขาก็ว่ามันต้องใช้อุปกรณ์นะครับแล้วก็ เยอะนะครับเยอะกว่านะครับ ส่วนถ้าพอท่านรู้รายละเอียดแล้วนะครับ ท่านสามารถที่จะเอาไปประกอบได้เลยนะครับสำหรับระบบน้ำเปิดนะครับ อันนี้ 3,000 บาทนะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ ท่านไหน สนใจนะครับ รายละเอียดนะครับ พอสอนแล้วท่านสามารถที่จะเอาไปนะครับ ประยุกต์ใช้นะครับ ใช้งานกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ ระบบน้ำเปิดได้หมดเลยนะครับ รับสอนนะครับ 3,000 บาทนะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมง 3,000 บาทนะครับ รายละเอียดเจาะลึกนะครับ มาได้เลยนะครับ รับสอนนะครับ ระบบน้ำเปิดนะครับ ร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักร 2 มีนบุรีนะครับ มีโน้ตบุ๊กนะครับ ลงโปรแกรมนะครับ เวลาเช็คโน้ตบุ๊กนะครับทำความสะอาดนะครับ แกะ test ตัวฮาร์ดแวร์นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ต้องมีรายละเอียดตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถอดล้าง นะครับติดซิลิโคนการ์ดจอนะครับ ก็ มีสอนนะครับ มีสอนนะครับ สอบถามมาได้เลยนะครับ อยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ 3 ถึง 4 ชั่วโมงนะครับ บางทีผมก็จะเพิ่มเติมให้นะครับ อยู่ในเวลาประมาณนี้นะครับ ก็คือทำงานจริงนะครับ test อุปกรณ์จริงนะครับ ลง กับอุปกรณ์จริงนะครับ ก็จะ ให้ได้เรียนรู้กับอุปกรณ์จริง ๆ นะครับ ในกรณีที่จะให้ผมดัดท่อให้ด้วยนะครับสำหรับบางท่านก็เอาเครื่องมาให้ดัดท่อด้วย ผมก็จะคิดค่าเรียนนะครับ แล้วก็ เพิ่มเติมนะครับ ในการดัดท่อให้ท่านเพิ่มเติมนะครับ ก็จะสอนท่านไปด้วยนะครับ ก็จะคิดราคาถูกลงกว่าปกตินะครับ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆท่านไหนนะครับ อยากจะให้ลูกให้หลานมาเรียนนะครับ มาได้เลยนะครับ เรียนกับ ช่างคอมนะครับ กับร้านคอมจริง ๆ นะครับผม นะ อันนี้มารู้จักกับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นะครับ ความปลอดภัยนะครับกับการถอด นะครับ บางทีเข้างานบริษัทนะครับ เป็นไอทีก็ อาจจะ ซ่อมประกอบอะไร นะครับ ไม่ค่อยได้นะครับ ตรงนี้อาจจะได้ในเรื่องของ workstation นะครับโทษทีอยากจะ อาจจะได้ความรู้ในเรื่องของการดูแลนะครับในเรื่องของ network นะครับ แต่ว่า อยากจะมาเรียนรู้นะครับ อุปกรณ์คอมนะครับ จริง ๆ จังๆนะครับ มาได้เลยนะครับ มารู้จักนะครับ เครื่องนะครับ อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นะครับ อย่างตัวนี้ผมอยากจะบอกไว้เลยว่า ตัวนี้130,000นะครับ ทำไมมันแพงนะครับ ดูได้เลยนะครับ การออกแบบนะครับ มันจะมีความต่างนะครับ อันนี้ก็จะ พูดคุยกันได้นะครับ ผมจะสอนนะครับในเรื่องของการทำงานจริงๆนะครับ ไม่สอนแฮ็กนะครับไม่มีนะครับไม่มีสอนแฮ็กข้อมูลอะไรแบบนั้นไม่มีนะครับ มีแต่สอนนะครับซ่อมนะครับซ่อม ประกอบนะครับดูแลเบื้องต้นของอุปกรณ์นะครับไม่ต้องมาร้านนะครับอะไรแบบนี้เท่านั้นนะครับ นี่ นะครับผม ดูแลรักษานะครับ อย่างตัวนี้ก็จะสอนนะครับการประกอบนะครับ การดัดท่อนะครับการวางท่อ การประกอบนะครับก็จะมีในเรื่องของคุณต้องดูด้วยเคสประมาณไหนคุณใช้เมมบอร์ดขนาดนี้ไซส์นี้มันจะเกิดปัญหาไหมนะครับเราต้องดูนะครับปัญหาที่จะตามมานะครับของการประกอบเนี่ย สมมุติคุณใช้อุปกรณ์ประมาณนี้คุณใช้ power ประมาณนี้ได้ไหม มันจะเกิดอะไรขึ้นตามมาในระยะยาวระยะยาวหมายถึง ระยะที่ power หมดประกันนะครับหรือ ระยะยาวหมายถึงอาจจะสมมุติ power หมดประกันปีหนึ่ง2ปี3ปี5ปีมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรามาเพิ่มอุปกรณ์ตามๆมานะครับอีกนะครับอันนี้ก็จะมีเทคนิคแนะนำนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนอยากให้ลูกให้หลานมาเรียนนะครับ สนใจจริงๆทักมาได้ถามมาได้เลยนะครับผม คอร์สที่ผมบอกไว้นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ มา ลงโปรแกรมนะครับมาลงระบบ ต่างๆนะครับ วิธีโหลดโปรแกรมนะครับ อันนี้ นะครับ เริ่มต้นที่ 1,500 บาทนะครับ3ชั่วโมงนะครับผม ท่านเรียนแล้วท่านได้ความรู้แล้วไม่ก็ไปประยุกต์ใช้งานเองหรือท่านไหนที่อยากจะต่อเพิ่มเติมก็ ถามมาได้นะครับ ถามมาได้เลยนะครับการใช้งานสเปคอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆมันใช้งานแตกต่างกันยังไงนะครับ ทักมาได้ถามมาได้นะครับอุปกรณ์ที่นี่มีให้ลองนะครับ ไปลองกับของตัวเองเดี๋ยวเสียหายนะครับต้องมาเรียนทำความเข้าใจกันก่อนนะครับมันจะง่ายกว่านะ เห็นไหมครับ อย่างการแกะโน้ตบุ๊กแต่ละตัวแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์นะครับมันไม่เหมือนกันนะครับ การ จะแกะการจะ ดูนะครับเราต้องรู้นะครับสเปคต่างๆนะครับมาได้เลยนะครับผม ยินดีสอนนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้รับนะครับแน่นอนนะครับความรู้นะครับรายละเอียดพวกนี้นะครับ ท่านอาจจะไม่มีในห้องเรียนนะครับไม่มีสอนนะครับอันนี้เป็นงาน ช่างนะครับ งานประกอบนะครับเปิดร้านมาเกือบ18 ปีนะครับ78 ปีนะครับ มาได้เลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับทำมาทั้งระบบน้ำเปิดระบบน้ำปิดนะครับ ผมอุปกรณ์ต่างๆนะเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เด็กก็เรียนได้นะครับอันนี้ ไม่ได้เรียนซ่อมเมมบอร์ดอะไรอย่างนี้นะไฟไม่เข้าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้ อันนี้ซ่อมประกอบอุปกรณ์นะครับ ไม่ได้เจาะลึกในการ ซ่อมรายละเอียดลึกๆขนาดนั้นนะครับไม่จำเป็นนะครับ เด็กๆก็เรียนได้นะครับไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับอันนี้เป็นแค่มาแต่ตัวนะครับท่านก็จะได้ความรู้นะครับไปนะครับ ประยุกต์ใช้นะครับอุปกรณ์นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อความปลอดภัยและความถูกต้องนะครับท่านจะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกนะครับ ผมอย่างที่ผมทำมานะครับผมต้องลงทุนไปหลายหมื่นบาทนะครับเพื่อที่จะ เข้าใจนะครับเข้าใจในเรื่องของการทำระบบน้ำตรงนี้นะครับ เราต้องมีความเข้าใจนะครับ มีความเข้าใจ ลึกๆนะครับมันค่อนข้างที่จะ พอสมควรนะครับสำหรับระบบน้ำนะครับมันก็จะมีในเรื่องของ แรงดันอากาศการวางปั๊มนะครับ การวางจุดปั๊มนะครับหรือการวางหม้อน้ำนะครับ มันจะมีผลนะครับมีผลอะไรแบบนี้นะครับ ต้องมาทำความเข้าใจนะครับแล้วเราก็เอาไปใช้กับอุปกรณ์ชุดน้ำที่เป็น อย่างอื่นแบบแทงคัสตอมท่านอาจจะเห็นนะครับมันก็จะมีราคาที่สูงนะครับคุณจะใช้ไหมเหมาะกับเคส เราหรือเปล่าหรือว่าเหมาะกับเคสอะไรยังไงนะครับ คือเราต้องวางอุปกรณ์พวกนี้ก่อนนะครับเราต้องเคสเราเป็นยังไง เคสนะครับหรือ body นะครับคือแบบนี้นี่เรียกว่าเคสนะนี่เคส body นะครับ ก่อนที่เราจะวางอุปกรณ์เนี่ยเราต้องมีเคสอะไรแบบนี้ก็จะมีการพูดคุยแนะนำกันไปนะครับ การเลือกซื้ออุปกรณ์นะครับ ตามงบนะครับตามงบเข้าใจนะครับว่าตามงบท่านแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ ความต้องการไม่เหมือนกัน นะครับมันก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ แต่จะเน้นคุณภาพนะครับไม่เน้นถูกนะครับ ถูกแต่ไม่ดีไม่เน้น นะครับพอประมาณดีกว่านะครับไม่มีอะไร ถูกแล้วดีนะครับไม่มีนะครับส่วนใหญ่จะไม่มีน้อยมากนะครับ นี้ก็จะสอนนะครับเทคนิคต่างๆนะครับการใช้อุปกรณ์นะครับถามมาได้เลยนะ เปิดการเรียนรู้นะครับมาได้เลยนะครับ คิวไหนนะครับทักมาได้เลย สอนไม่มีกั๊กนะครับอุปกรณ์ต่างๆผมมีให้ลองให้เรียนรู้เยอะนะครับ มาได้เลยนะครับ ในเรื่องของชุดน้ำปิดนะครับ ข้อดีข้อเสียนะครับสิ่งที่จะตามมาในอนาคตนะครับ น้ำเปิดนะครับสิ่งที่จะตามมาในอนาคตคืออะไรข้อเสียข้อดีนะครับ ต่างๆนะครับ สอบถามมาได้เลยนะครับแต่ว่า แน่นอนนะครับเทคนิคนะครับ หรือว่าการทำจริงๆคุณจะรู้ก็ต่อเมื่อคุณได้ลงมือทำเท่านั้นนะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณไม่ลงมือทำคุณจะไม่ติดปัญหานะครับผม มันก็ประมาณนี้นะครับท่านไหนสนใจที่จะศึกษาหรือเรียนรู้นะครับมาได้เลยนะครับ สอบถามได้เลยนะครับอยากจะเรียนอะไรนะครับถามมาได้ทักมาได้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่คอร์ส3 ชั่วโมงนะครับ 1,500 บาทนะครับแล้วก็มี4 ชั่วโมงนะครับ 3,000 บาทนะครับผม มาได้เลย นะครับมาได้เลยนะครับท่านจะเรียน ไม่ให้เกิน7 วันนะครับ สามารถที่จะเรียนแค่ชั่วโมงหนึ่งแล้วหยุดนะครับได้หรือว่า2 ชั่วโมงหยุด ก็แล้วแต่ท่านนะครับอาจจะไม่สะดวกเวลาหรือว่าเดี๋ยวพอเรียนแล้วก็อยากจะทำอยากจะหาของมาทำท่านก็สามารถต่อคอร์สเพิ่มได้เลยนะครับผม มาเรียนรู้ พร้อมๆกันไปนะครับแล้วก็ แน่นอนว่าท่านได้เอาไปใช้งานแน่นอนในยุคสมัยนี้นะครับคอมพิวเตอร์ นะครับของมันต้องมีนะครับผม การเชื่อมต่อนะครับการต่อไฟ บางท่านไปต่อไฟRGB นะครับต่อไปเสียบปุ๊บช็อตไหม้นะครับมันมี12 โวลต์มี5 โวลต์มี3 โวลต์นะครับดูด้วยนะครับอะไรแบบนี้นะครับก็ ต้องบอกกันก่อนนะครับรายละเอียดพวกนี้มันเป็นความปลอดภัยนะครับ การจะทำยังไงให้โน้ตบุ๊กนะครับทำงานได้ดีนิ่งเสถียรง่ายนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ก็ดูแลยังไงความสำคัญมันเป็นยังไงอะไรนะครับยังไง สอบถามมันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ร้านอยู่ตลาดนัด2 มีนบุรีนะครับ อันนี้ก็มีศิลปะนะครับเขาก็รับสอนครับส่วนผมก็เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับซ่อมสอนนะครับประกอบนะครับ มาได้เลยนะครับ อยากจะลองอยากจะเรียนรู้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ยินดีบริการนะครับแต่ผมจะเน้นนะครับการทำงานจริงๆนะครับ การดูแลการซ่อมการประกอบจริงๆแบบเจาะลึก แบบทำเองนะครับแบบทำเอง เน้นการปฏิบัตินะครับเน้นการปฏิบัติผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าเน้นการปฏิบัติทำด้วยตัวเองนะครับ ท่านมาลองแล้วรู้สึกไม่ชอบไม่สบายใจอยากจะเรียนอันอื่นมีอันไหนมั่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อยากจะแนะนำว่าให้คิดก่อนนะครับ ชอบจริงๆก็มาเรียนแต่มาสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้ว่าเราชอบอันนี้ไม่ชอบอันไหนนะครับ เด็กก็เรียนได้นะครับเด็กที่ 7-8 ขวบอะไรนี้ก็สามารถที่จะเรียนได้นะครับ เรียนได้หมดเลยนะครับอายุเท่าไหร่ก็เรียนได้นะครับสอบถามมาได้เลยนะ ท่านอยากจะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับก็มีบริการนะครับ ทักกันก่อนได้นะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ อุปกรณ์มีนะครับท่านไม่ต้องกลัวว่าอุปกรณ์ไม่มี อุปกรณ์มี นะครับไม่ใช่คนนี้คนท่านมาเรียนปุ๊บท่านได้ให้ดูแค่มันบอร์ดตัวเดียวหรือว่าอุปกรณ์ตัวเดียวไม่ใช่นะสำหรับที่ร้านหลากหลายนะครับหลากหลายดูหลากหลายได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่เป็น standard ของการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์มันจะมีหลายแบบนะครับ หลายยี่ห้อหลายแบรนด์หลายลักษณะนะครับ ลักษณะของเครื่องที่ ใช้ทำงานนะลักษณะของเครื่องที่เป็น workstation เครื่องที่เป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับอะไรประมาณนี้ หรือเครื่องที่เป็นคอมสำหรับ stream นะครับ ทำงานด้วยนะครับ แล้วก็อยากจะใช้ให้มันทำได้ทุกอย่างเลยเครื่องเดียวอะไรแบบนี้นะครับ พูดคุยกันได้ถามกันได้นะครับ อันนี้ผมเป็นคนทำเองนะครับผม อันนี้ไม่มี stand-in นะ ทักมาได้ถามมาได้เลยนะครับ ก่อนที่ผมจะทำระบบน้ำได้ก็ ทดสอบนะครับ แล้วก็เรียนรู้มาหลายปีนะครับ เป็นเกือบ10 ปีนะครับผม ก็จะมีความเข้าใจนะครับ เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ความเข้าใจลึกๆหลายอย่างมากนะครับ ซึ่งบางอย่าง นะครับ หลายๆท่านไปเรียนรู้อาจจะ ยากนะครับ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าก่อนที่ ผมจะทำอะไรพวกนี้ได้นะครับ ต้องบอกว่าเรียนรู้เองนะครับ แล้วก็หาข้อมูลความรู้จากหนังสือ ซึ่งสมัย10 กว่าปีที่แล้วมันค่อนข้างที่จะแพงและลำบากมากนะครับ อันนี้คิดแค่ หลักพันเองนะครับกว่าบอกไว้เลยว่าสำหรับการทำระบบน้ำเนี่ย การเรียนรู้ของผมเนี่ย ผมหมดไปหลายหมื่นบาทนะครับ แล้วก็หมดใช้เวลาไปเยอะมาก นะครับ ที่จะมีความเข้าใจนะครับ เรื่องพวกนี้นะครับผมท่านไหนต้องการนะครับ ความรู้ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้นะครับ 4 ชั่วโมง 3,000 บาทนะครับ มาได้เลยนะครับ มาได้เลย 4 ชั่วโมง 3,000 บาทนะครับ ท่านจะได้เรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับเกรดอุปกรณ์นะครับ มันต่างกันยังไงทำไมมันแพงมันถูกนะครับผม หรือ การดัดท่อทำไมมัน งอได้ แล้วทำไมมัน งอแล้วไม่สวย แล้วทำไมระบบน้ำมัน บางคนบอกไม่ดีนะครับ ดูแลยาก นะครับ อันนี้ แล้วแต่ความคิดนะครับ บางท่านมุมมองของคนที่ ยังไม่เข้าใจนะครับ หลายๆท่านยังไม่เข้าใจนะครับ เราก็ว่าไม่ได้ตรงนั้นนะครับ แต่หลายๆท่านที่เข้าใจแล้วนะครับ ท่านก็รู้นะครับ แล้วก็มีนะครับว่าทำไมต่างประเทศเขาใช้ระบบน้ำกันเยอะมากนะครับ แม้ อากาศจะเย็นกว่าบ้านเรานะครับ แต่ก็มีเยอะมากที่ใช้ระบบน้ำนะครับ เมืองไทยก็มีนะครับ แล้วทำไมเขาใช้ แล้วส่วนมากคนที่ใช้ระบบน้ำเครื่องเขาราคาสูงมากนะครับ เขาใช้ระบบน้ำนะครับ แล้วทำไมเขาไม่กลัวนะครับ ที่จะดูแลยากอะไรอย่างนี้ หลายๆท่านก็บอกเอ้ยเขามีตังค์มีอะไร มันไม่ใช่นะครับ ความเข้าใจมันแตกต่างกันไป ซึ่งตรงนั้นผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะครับ เพราะว่าพูดไปบางทีบางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับ แต่สำหรับ ท่านที่มาเรียนนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายว่ามัน ต่างกันยังไง มันดียังไงนะครับ มาได้เลย ถามมาได้นะครับ ท่านอยากได้ความรู้แบบ ลึกๆแล้วก็ทำเองนะครับท่านก็ต้องมาเรียนมาศึกษานะครับด้วยตัวเองนะครับ ท่านดูแต่ใน YouTube อะไรแบบนี้นะครับบางทีนะครับ ท่านไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำเองทดสอบเองลองเองอะไรแบบนี้นะครับบอกไปก่อนนะครับผม บางอย่างบาง กรณีบางเคสนะครับมันต้องใช้ นะครับ การปฏิบัตินะครับมันถึงจะเข้าใจมันถึงจะรู้นะครับ ประมาณนี้นะครับเบื้องต้นนี้ต้องสัมผัส ปฏิบัตินะครับถึงจะเข้าใจนะ พวกรายละเอียดเนี่ยเห็นไหมพวกอุปกรณ์นะครับอย่างนี้นะครับ การถอดนะครับแต่ละ body แต่ละอย่างแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับวิธีถอดวิธีลงโปรแกรมวิธีเช็คนะครับว่าอุปกรณ์ดีไม่ดีคุ้มไม่คุ้มในการซื้ออะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะแนะนำนะครับสอนนะครับ สำหรับราคา 1,500 บาทนะครับ3 ชั่วโมงนะครับพร้อมวิธีการลงโปรแกรมนะครับลงโปรแกรมระบบปฏิบัติการลง driver นะครับ ลงโปรแกรมเสริมสอนนะครับมีสอนนะครับ สอนนะครับ นี่นะครับโอเคนะครับ สอบถามมาได้เลยสวัสดีครับต่อนะครับปกติเมื่อกี้เราแกะน็อตออกแล้วครับเราจะงัดออกนะสำหรับผมจะบอก อย่างที่แก้นะครับการแกะโน้ตบุ๊กเราต้องดูรายละเอียดนะการออกแบบแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันอันนี้นะฮะสังเกตนะครับน็อตออกหมดแล้วทำไมมันไม่ออกเราอย่าไปงัดนะครับเราต้องดูนะครับถ้ามันไม่ออกเนี่ยเราต้องดูอย่างตรงนี้นะนี่เห็นไหมแกะปุ๊บมีน็อตอยู่ ครับพี่ แน่นนะพี่ นี่นะ นี่นะเห็นไหมฮะ อย่างงัดนะครับเนี่ยเราต้องดูนะครับการออกแบบนะครับบางรุ่นตรงนี้มีน็อตครับบางรุ่นไม่มีนะครับนี่อย่างเนี้ยเห็นไหม อย่าไปงัดนะครับ ห้ามงัดเด็ดขาดนะโน้ตบุ๊กนะเราต้องดูลักษณะการออกแบบของแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นนะครับว่าเขาจะวางน็อตไว้ตรงไหนอะไรอย่างไร เน็ตเล่อะพี่ เน็ตปัญหาที่เจอนะครับที่มันมีเสียงดังนะครับแต่เดี๋ยวเราดูฝุ่นก่อนนะครับ จะมาดูฝั่งนี้ด้วยนะครับฝุ่นตรงนี้นะมันมีอะไรเหนียวติดไหม ติดพัดลมนะครับเราต้องทำความสะอาดก่อนนะครับนี่ อันนี้ก่อนที่จะใส่เข้าไปนะอันนี้คือถ้าเราดูแลปกติ ตัวเสียงมันจะไม่มีนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ แกะออกมาทำความสะอาดให้ลูกค้าเลยนะครับต้องดูว่ามีอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่าด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะถอดตัวพัดลมออกมาเลยเพราะว่า เท่าที่ดู พัดลมมันก็ นิ่งอยู่นะ แต่มันจะติดอะไรอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับ บางทีนะครับเราต้องแกะดูนะครับ ก็คือ นะครับแกะน็อตตรงนี้ออกนะครับตัวนี้ กับตัวนี้ออกมานะครับ มานี้ นะ พอดีผมถ่ายจาก ขั้นต้นๆนะครับ สำหรับโน้ตบุ๊กนี่มันไม่เหมือน PC นะครับต้องค่อยๆทำนะครับต้องค่อยๆทำ ประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวผมจะ ก็แค่ถอดสองโน้ตตัวนี้ออกมาแล้วก็เปิดมาดูข้างในนะครับโอเคเดี๋ยวผมลองดูก่อน พอต้องถอดออกมาเลยนะพี่เดี๋ยวถอดล้างอันนี้ให้อีกทีนะ ก็มันจะมีติดอยู่ข้างในอุดรูนะครับแล้วก็จะมี ตรงนี้นะครับมีฝุ่นนะครับเดี๋ยวเราจะปัด แล้วก็ปัดเป่ารูตรงนี้ออกนะช่องลมนะครับ มัน ดูพัดลมมันก็ได้อยู่เดี๋ยวถอดล้างเลยพี่ทำความสะอาด นะครับเดี๋ยวมันเสีย อันนี้จะมีฝุ่นเนี่ยเกาะแล้วก็มันจะมีอยู่ด้านในพี่ เดี๋ยวต้องแกะทำความสะอาดให้นะ ครับผม จะ แกะทำความสะอาดอันนี้นะครับ ล้างนะครับปัดทำความสะอาดให้นะครับ เป่าลมนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็คือถอดเลยพี่ถอดเป่าลมฮะ ปัดลมนะครับทำความสะอาดให้นะครับ ตรงนี้นะ ปัดให้หมดเลย พัดลมมันยังดีอยู่พี่เพราะว่าถ้าสั่งนี่ นานครับ อันนี้มันดีอยู่พี่ ต้องตรงรุ่นด้วยไงมันหายาก ฝุ่นมันติดมันก็เสียแล้วอันนี้ นะครับ อันนี้เดี๋ยวเป่าลมได้นะเป่าลม อัดลมแรงได้นะแต่ตรงนี้อัดลมไม่ได้นะครับเสียหายได้นะครับของลูกค้าเสียหายได้ อันนี้ไม่ได้อัดลมนะฮะ ก็ปัดอย่างเดียวครับ ครับเราก็นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเรื่องโน้ตบุ๊กนะครับก็ดูแลนะครับให้ลูกค้านะครับ ให้เขาได้นี่นะครับเราก็ทำให้มันยืดอายุการทำงานนะครับของอุปกรณ์นะครับ ส่วนสำคัญก็คือพัดลมนะครับพัดลมระบายความร้อนนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับผมจะติดตั้งแล้วก็ เทปตรงนี้นะครับเราถ้าไม่มีเทปแบบที่เขาติดมาหรือเสื่อมสภาพนะมันจะเหนียวเหนียวเป็นยางนะครับเราก็ใช้เทป ใสก็ได้ติดนะครับหรือว่าเทปเป็นคือติดเพื่อที่จะให้มันนะครับติดกันระหว่างตัว พัดลมนะครับกับตัวฮีทซิงค์นะครับเพื่อจะดึงลมออกไปได้ดีนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้เนาะทำความสะอาดนะครับ ติดเทปให้มันหนานิดนึงนะครับเพื่อที่จะมันเชื่อมต่อกันในจุดนี้นะครับแล้วก็ดึงลมออกไปได้ง่ายๆนะครับ ก็จะระบายความร้อนได้ดีนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับ ข้างในโน้ตบุ๊กมันประมาณนี้เอง นะครับของลูกค้านะครับผมก็จะถ่ายคลิปให้เขาดูว่าทำอะไรไปมั่งนะครับยังไง นะครับเบื้องต้นนะ นี่ก็ฮาร์ดแวร์นะครับฮาร์ดแวร์เราก็ ฮาร์ดแวร์อันนี้ซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์ อาจจะเบิ้ลนะ เมาส์ นี่ก็ ลงโปรแกรมแล้วก็ลง ส่วนนี้เดี๋ยวดูฮาร์ดดิสก์นะครับ มันเป็นเคสนะครับ ตัวไหนเป็นอะไรเราก็แก้ไขไปให้ลูกค้าครับมันกระแทกแรง แบตแตกเลย แตกกระจาย ข้างในแตก ผมแกะมาดูถึงชัดถึงรู้ว่ามันแตกเพราะว่ามันเหมือนจะเก็บแต่ว่ามัน วิบมันหายไปเลยอย่างเงี้ย ไฟนะคือมันเก็บชาร์จเข้าแต่ว่ามันเก็บประจุไม่นานอ่ะ โอ้ยถ้าไม่เปลี่ยนนี่มันจะระเบิดได้นะเนี่ยดูดิมันแตกเยอะ เนี่ย มันลงด้านนี้มันลงด้านนี้พอดี ไหนมันท่าไหนวะไอเนี่ยมันอยู่ท่านู้นมันลงด้านแบตเนี่ยด้านนี้ กระจาย โอ้แล้วมันกระแทกมันก็ร้าวไปหมดเลย ไม่เปลี่ยนนี่ระเบิดได้เลยนะเนี่ยไม่แกะดูไม่รู้เพราะว่าผมก็เอ๊ะทำไมมันชาร์จเข้าแต่ว่า มันไม่เก็บ มันแตก เดี๋ยวถ้าใส่เดี๋ยวมันระเบิดต้องเอาออกละดีที่สุดละนี่